สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ Tangto Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงดราม่า ที่ เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับดราม่าอีกแล้วครับพี่โจจิรายุ วรรธนะสินหรือโจนูโวนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าได้มีแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับได้ไป คอมเมนต์นะครับใน IG ส่วนตัวของพี่โจนะครับจิรายุ วรรธนะสินหรือโจนูโวนะครับโดยข้อความนะครับที่มีการโพสต์ใน IG ของพี่โจนูโวนะครับก็จะมีประมาณว่าหนูจะบ้าแล้วพี่โจทำงานก็ไม่ได้ขายของก็ไม่ออกคนรากหญ้าจะตาย หมู่กันหมดแล้วค่ะมาตรการเยียวยาก็ไม่ยุติธรรมเลยสักนิด จะมาเลือกให้กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ก่อนได้ไง ยังไงในเมื่อตอนนี้เดือดร้อนกันทุกกลุ่มแล้วเงินเก็บก็น้อยนิดต้องกินต้องใช้ทุกวันรัฐบาลไม่สามารถเยียวยาให้ทั่วถึงได้ฆ่าตัวตายหนีหนี้กันแน่ๆซึ่งจากข้อความนี้นี่คือความทุกข์ที่แฟนคลับนะครับ ของพี่โจเขาอุตส่าห์เป็นแฟนคลับ นะครับตั้งแต่สมัยนูโวนะครับ ได้ทำการโพสต์ระบายความทุกข์ของตัวเองออกมาในลักษณะที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ การที่โจหรือพี่โจจิรายุ วรรธนะสินได้ทำการตอบแฟนคลับท่านนี้กลับไป ถ้าเป็นผมนะครับถ้าตอบแบบนี้ผมก็จุกนะครับคำตอบของพี่โจนะครับก็คือ ตายได้ตายไปเลยครับมันเป็นเรื่องต้อง ช่วยตัวเองธรรมชาติจะคัดสรรผู้ที่อยู่รอดสำหรับประเทศกำลังพัฒนาทฤษฎีชาร์ล ดาร์วินครับ ผมก็เลยติดตรงนี้ครับทฤษฎีชาร์ล ดาร์วินนะครับการคัดสรรตามธรรมชาติการเลือกสรรตามธรรมชาติ ที่จริงแล้วทฤษฎีนี้มันใช้กับเรื่องของ มันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการมันเป็นเรื่องของสัตว์มันเป็นเรื่องของคนด้วยแหละนะครับแต่คือมันไม่เหมาะที่จะเอามาพูดอะไรในตอนนี้นะครับพี่โจครับ ผมก็รู้ว่าพี่โจคิดอะไรอยู่นะครับมันเป็นการตอกย้ำแฟนคลับของคุณที่อุตส่าห์ชื่นชมชอบคุณมานะครับแต่คุณก็ทำตัวให้ไม่น่าเคารพอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ปีที่แล้วคุณก็มีดราม่ากับคุณพ่อของพี่จอยมินยูนะครับก็คือรองศาสตราจารย์ดร.โกวิทนะครับในเรื่องของ ทางการเมืองไปทีหนึ่งแล้วก็ปีนี้ก็กลับมามีดราม่าใหม่ผมก็ไม่รู้ว่าพี่โจนะครับ คิดอะไรอยู่หรือเปล่านะครับงานไม่มีหรือเปล่าก็คือช่วงนี้มันเล่นดนตรีไม่ได้นะครับก็เลยเหงาๆนะครับก็ ดันไปตอบนะครับประโยคที่ทำให้สะเทือนใจแฟนคลับมากคือถ้าเป็นผมผมเจอตอบนี้ผมก็ตายนะครับ เอาทฤษฎีชาร์ล ดาร์วินนะครับ มาประยุกต์กับเรื่องโควิดตอนนี้นะครับคือคนเราอ่ะพื้นฐานไม่เหมือนกันครับพี่โจครับผมอยากจะบอกแบบนี้นะพื้นฐานไม่เหมือนกันนะครับ คือคุณมีบ้านคุณมีเงินคุณมีทองคุณมีรถคุณมีทุกอย่างแล้วไงนะครับเพราะว่าคือพ่อคุณก็คือรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับ นู่นนะครับพ่อคุณก็เป็นอดีตนายกสมาคมแบดนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เจริญ วรรธนะสินนะครับก็เป็น อดีตนายกสมาคมแบดมินตันนะครับที่ผมเคยเล่าไป เมื่อคลิปของพี่โจเมื่อปีที่แล้วนะครับส่วน น้องชายคุณนะครับพี่เจเจตรินก็เป็นนักร้องอยู่นะครับผมก็เลยมีคำถามว่าคือบ้านคุณก็คืออุดมสมบูรณ์พร้อมแต่คือทำไมคุณกลับ เขาเรียกว่ามีทัศนคติมีความคิดที่แบบเฮ้ยมันเป็นการตอกย้ำอะไรขนาดนี้นะครับคือผมแฟนคลับผมก็เสียเซลล์ผมก็คงเลิกเป็นแฟนคลับนะครับ และอีกประโยคนึงนะครับที่มีการถามนะครับ ก็คือเป็นคำถามของไอ้ท่านเดิมนะครับที่มีการถามพี่โจไปอีกรอบหนึ่งนะครับคำถามก็คือถ้าสิ้นเดือนนี้ตลาดขายของยังไม่เปิดพวกเราแม่ค้าขายเสื้อผ้าคงอดตายกันหมด ก็คือเป็นการที่แฟนคลับระบายความทุกข์นะครับแต่สุดท้ายนะครับพี่โจก็ตอบกลับนะครับ ว่าเปิดไปไม่มีคนเดินครับช่วงนี้ถ้าตายได้ตายไปก่อนเลยไม่ต้องรอ โอ้โหประโยคนี้จุกนะครับเปิดไปก็ไม่มีคนเดินครับช่วงนี้ถ้าตายได้ตายไปก่อนเลยไม่ต้องรอโอ้โห นี่คือการดูถูกศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับซึ่งมันไม่น่าเกิดขึ้นนะครับกับการที่ บุคคลนะครับที่เป็นสาธารณชนนะครับ ผมก็ไม่คือผมไม่ไปพูดว่าพี่โจแกเป็นสลิ่มอะไรอันนี้เราไม่พูดครับก็รู้แล้วว่าแกเป็นนะครับแต่ก็ ไม่คิดว่าคือการตอบคำถามแกจะค่อนข้างจะแบบไม่ make sense แล้วก็ไม่โอเคนะครับ และคำตอบที่แกตอบมาหลังจากประโยคที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับแกบอกว่าเป็นทุกจุดบนโลกธรรมชาติคัดสรรใครควรอยู่ใครควรตายใครควรอยู่โดย ปัจจัยนะครับอยู่ที่ตัวมนุษย์เองระหว่างจะตกปลาปลูกผักกินเองหรือว่านอน บนเตียงโรงพยาบาล คืออย่างนี้ครับคือคนเราอะนะครับ มันมีทักษะความสามารถไม่เหมือนกันมี skill ไม่เหมือนกันนี่ก็คือทฤษฎีของชาร์ล ดาร์วินอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เป็นเรื่องของ ธรรมชาติของแต่ละสรรพสัตว์แต่ละชนิดนะครับซึ่งนะครับสิ่งที่ พี่โจได้ตอบแฟนคลับมาแบบนี้คือถ้าเป็นผมเองก็คำถามก็คือ มันเป็นคำถามมันเป็นคำตอบที่แบบเหมือนตอบแล้วไม่คิดอะครับตอบแล้วแบบเหมือนตอบตามใจตอบได้ตามอารมณ์แบบตอบแบบ ไม่ได้ถนอมน้ำใจอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่โอเคนะครับ ทำให้ตอนนี้มีกระแสสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามระเบียบนะครับว่าทำไมคุณ ตอบ คำถามแฟนคลับไปตอกย้ำแฟนคลับคนที่กำลังลำบากในลักษณะนั้นนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะครับในระดับที่เป็นศิลปินดารานักร้องที่เป็นสาธารณชนสาธารณบุคคลนะครับไม่สาธารณชนขออภัย นะครับ และสุดท้ายผมก็อยากจะฝากตรงนี้นะครับว่า คือผมเชื่อทุกคนตอนนี้ก็เดือดร้อนจากโควิดหมดนะครับตอนนี้มันต้องการกำลังใจไม่ใช่การมาหักล้างกำลังใจกันมาผลาญกำลังใจกันแบบนี้แบบที่พี่โจทำนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าพี่โจโตมาแบบไหนเนาะเหมือนที่อาจารย์ท่านหนึ่งจากมหาลัยธรรมศาสตร์ท่านได้กล่าวไว้นะครับ ไม่รู้ว่าโตมาแบบไหนคือตอนม.ปลายอุตส่าห์เรียนกรุงเทพคริสเตียนมาเป็นโรงเรียนที่แบบ ผมเองก็คือเอาง่ายคือมีลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันอยู่ที่กรุงเทพคริสเตียนเยอะคือเสียสถาบันมากนะครับ คือที่จริงอ่ะดาราดีๆนักฟุตบอลดีๆคือมาจากกรุงเทพคริสเตียนเยอะนะแต่ว่าคือคุณทำให้โรงเรียนเขา แปดเปื้อนอ่ะเพราะคุณมีความคิดแบบนี้คือผมก็ไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับในสิ่งที่พี่โจได้ทำไปนะครับ ก็อยากจะฝากเตือนสติพี่โจนะครับว่าพี่โจเองก็ เป็นบุคคลสาธารณะนะ การที่จะมาตอกย้ำแฟนคลับแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับเพราะบ้านคุณมีอยู่แล้วคุณพร้อมอยู่แล้วคุณพอมีปัจจัยอยู่แล้วนะครับคือแฟนคลับคุณแต่ละคนก็หลากหลายอาชีพ นะครับบางคนก็หาเช้ากินค่ำบางคนก็มีธุรกิจของตัวเองบางคนก็เปิดร้านเปิดอะไรแต่มันเปิดไม่ได้ครับเรื่องของเรื่องคือมันเปิดไม่ได้มันขายไม่ได้ครับพี่โจครับ พี่โจตื่นนะครับพี่โจอาจจะอยู่ในบ้านที่หลังใหญ่ของตัวเองนะครับแต่พี่โจไม่รู้ว่าข้างนอกเขาเป็นอะไรบ้างนะครับ คือพี่โจไปกระแทกกระทันแฟนคลับแบบนั้นมันก็ แหมครับคือมันทำให้ความนิยมมันโจพี่โจก็ลดลงมากนะครับคือวงนูโวเขาดีๆแล้วครับพี่ก้องพี่จอนเขาอุตส่าห์แบบเขาเรียกอะไรคือสร้างเรตติ้งมาแล้วแต่พี่โจทำไมไปหักล้างขนาดนั้นนะครับผมเชื่อว่าแฟนเพลงนูโวบ้านเราเยอะนะครับถ้าเป็นแฟนคลับรุ่นประมาณเมื่อ30ปีที่แล้วน่ะเยอะนะครับตอนนี้ก็น่าจะอายุประมาณ 40-50 กันแล้วแหละนะแฟนคลับนูโวผมเชื่อแบบนั้นนะครับ แต่การที่พี่โจมาทำแบบนี้ผมทำให้ภาพลักษณ์วงนูโวภาพลักษณ์พี่โจเองมันเสียหมด นะครับเพราะนั้นก็คือ ตอนนี้โควิดมันระบาดอยู่เพราะนั้นสิ่งที่ทำก็คือควรให้กำลังใจมากกว่าที่จะมาตอกย้ำเหมือนพี่โจนะครับสุดท้ายอย่างที่ผมบอกครับโตไปไม่โจนะครับก็ ผมขอให้ทุกคนอย่าไปเหมือนพี่โจเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นคำตอบที่ ในฐานะที่เราเป็นสาธารณบุคคลนะครับเราควรจะให้กำลังใจกันนะครับหรือช่วยเหลืออะไรที่มันช่วยได้คือดูตัวอย่าง อย่างนี้ครับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ครับแจกบ้านละ500เงี้ยครับหรือดีเจเพชรจ้าที่แจกข้าววันละแจกข้าววันจันทร์100กล่องอะไรอย่างนี้นะครับหรือ เบลล่ารานีที่บริจาคเงินให้โรงพยาบาลยาย่าอ้ำพัชราภาก็บริจาคเงินให้โรงพยาบาลแล้วผมไม่รู้ว่าพี่โจในช่วงโควิดพี่โจทำอะไรบ้าง นะครับพี่โจทำประโยชน์อะไรให้สังคมบ้างนอกจากมาด่า วิพากษ์วิจารณ์แฟนคลับตัวเอง มาให้ความเห็นมาทำนู่นทำนี่ผมก็ไม่รู้พี่โจทำอะไรให้เป็นประโยชน์ในช่วงนี้บ้างหรือเปล่านะครับยังไงก็ ฝากถึงพี่โจนะ อย่าให้เขาเรียกคุณค่าตัวเองมันลดลงไปมากกว่านี้เลยละกันนะครับ ยังไงใครชอบความคิดเห็นผมก็กดไลค์กดแชร์กันได้กด Subscribe ช่องผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ยังไงนะครับผมว่าหวังว่าเรื่องนี้มันคงจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ หวังว่าพี่โจคงจะเปลี่ยนแปลงเองบ้างนะคืออย่าเป็นสลิ่มที่ดักดานต่อไปเลยนะครับ อย่าหนักในความคิดตัวเองอย่าตีกรอบความคิดตัวเองครับเมื่อกี้ว่าตัวเองดีที่สุดมันไม่ใช่หรอกนะครับและผมอยากจะฝากนะครับทฤษฎีชาร์ล ดาร์วินนะครับการเลือกสรรตามธรรมชาตินะครับ มันใช้ไม่ได้ในตอนนี้นะครับเพราะว่า ทุกคนตอนนี้มันต้องช่วยกันนะครับมันต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับถ้าคุณจะมาชาร์ล ดาร์วินสถานเดียวรับรองคนก็ตายกันทั้งโลกนะครับโอเคครับ วันนี้ผมลาก่อนนะครับสวัสดีครับผม